พี่น้องมื้อนี้ยายพรสิพาย่างออกกำลังกายพูนเห็นบ่พี่น้องพุ่นน่ะ อันขาวๆน้อยๆจอมโบสถ์เนาะค่ะเนาะ สิพาขึ้นในโบสถ์น้อยๆพุ่นล่ะพี่น้อง พุ่นล่ะพี่น้องโบสถ์ ที่เหลียวเห็นอยู่พุ่นเนาะค่ะเนาะไปเฮาย่างเลยค่ะ มุมนี้สวยงามมากพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่ง ว่าเป็นภาพวาดนะพี่น้องเนาะงามคักหลายเขาภูเขาพี่น้องเอ้ย แถวบ้านยายพรพี่น้องมีแต่เขาล้อม โอ้ยลมแห้งที่นี่ ลมหนาวมาแล้วพี่น้องเอ้ย ยายพรหมุนกล้องให้เบิ่ง ยังเกาะร้อยองศาแล้วพี่น้อง <laughs> มามา มาจบที่ที่เริ่มต้นเนาะค่ะเนาะ สวยๆงามๆให้พี่น้องเฮาเบิ่งโอเคค่ะ โอ้ยายพรเมียล่ะพี่น้องย่างขึ้นเขา ให้ในให้ในเพื่อพี่น้องใกล้ฮอด ใกล้ฮอดโบสถ์แล้วเนาะค่ะเนาะ เสียงน้ำไหลพี่น้อง ว่าหิมะบนเขาลงแล้วนะคะเนาะ โอเคนะคะเนาะเดี๋ยวยายพรสิถ่ายให้เบิ่ง อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งย่างฮอดพี่น้องโอเคค่ะ ระหว่างทางย่างขึ้นโบสถ์เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเห็นบ่ เป็นนกอีหยังพี่น้อง เหยี่ยว เอ้ยเหยี่ยวเนาะพี่น้องนะแม่นบ่ เพราะว่ามันเหยี่ยวหรือมันนกฮูก สองแนวล่ะพี่น้อง <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ โอ้ยยายพรเมียหลายพี่น้อง โอ้ยพี่น้องโบสถ์ใกล้ฮอดแล้ว สูงสูงอยู่ทางเขาเห็นบ่ โอเคนะคะเนาะ โอ้ยในที่สุดยายพร ก็สิถึงยางถึงโบสถ์แล้วพี่น้อง แม่น้ำก็ยังไหลอยู่ นะพี่น้องอันนี้คือหลังคือหลังโบสถ์นะคะเนาะ พี่น้อง ต้นนั้นต้นยังก็ ผักกูดพี่น้องเบิ่งผักกูดเพิ่นเหี่ยวอะเด้อ อันนี้คือปลาผักกูดทั้งกินได้กินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องยายพรพ้อเห็ดยา เห็ดยา งามๆเลยเบิ่งนี่ สวยงามมากค่ะเบิ่ง เพิ่นเกิดในปีนี้บ่พี่น้องย่านมันเกิดปีนี้แหละ งามๆอยู่เลยเบิ่งดู ปาดอ่อนๆอยู่ อ่อนๆน่ะเอายากแค่นี้พี่น้อง บางยายพรพามาเอาดอกนี่นะคะเนาะ เห็นไหมพี่น้องมาเอาดอกนี่ ว้าวสวยงามมากพี่น้องดู ดูท้องเขา โอเคนะคะเนาะเอาอันเดียวก็พอแล้วนี่พี่น้อง แถวมื้อนี้หลายหลาย เพิ่นกำลังขึ้นพี่น้อง ท่านละดอกหนึ่ง โอเคก่อนค่ะ สรุปแล้วพี่น้องยายพร จะมาถึง โบสถ์แล้วพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งทาง ให้คนย่างขึ้นมา ปีนี้ต้นไม้ล่มคักพี่น้อง โอเคก่อนนะคะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องยายพรขึ้นมาฮอดเขาแล้วเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากค่ะ ขึ้นมาสูงสูงวิวแห่งงามพี่น้องเอ้ย แถวบ้านยายพรหลงไหล ตรงที่เขาสวยนี่แหละค่ะพี่น้องยายพรก็ได้ งามค่ะ พี่น้องเบิ่งแต่ละเขานี่สูง สูงเสียดฟ้าคือเพิ่นว่าเลยพี่น้อง <laughs> นี่เนี่ยงามคักพี่น้องเอ้ยหิมะเพิ่นแฮงลงบาดที่นี่ มองให้ไกล ไปไม่ถึง เพราะว่าเพิ่นสูงพี่น้องขึ้นขึ้นไปบ่ฮอดเด้อหั่นพี่น้อง <laughs> ได้แต่มองเนาะค่ะเนาะเอาวิวสวยๆงามๆมาให้ทุกท่าน ได้ดูวิวสวยๆพี่น้องเอ้ยโพดโพ งามคักงามแน่แถวหม่องยายพรอยู่พี่น้อง สวยงาม หมู่บ้านในหุบเขา ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาได้ค่ะเด้อ ระวังทางลงพี่น้อง คุณน่ะสั้นบ่สั้น ขาขาขึ้นยายพรพาขึ้นถนนใหญ่นะคะเนาะแต่ว่าขาลง ยายพรพาลัดป่าลงมาพี่น้องเบิ่งแหน่ พู้นละ ส่วยยายพรสิย่างฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย โอเคนะคะเนาะ ลุยลุยลุยค่ะลุยป่าลงบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ลมพี่น้อง ค่ำแล้วหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยยายพรเขาแต่ย่างลงมาจากเขาสูงๆพุ่นละ พุ่นน่ะพี่น้อง เบิ่งตรงนี้ไอ้ภูเขาบังบ่มีฮอดอันหยังก็บ่มีฮอดแดดพี่น้องพุ่นน่ะมองพุ่นแดด แจ่มๆอยู่ พุ่นละแถวบ้านยายพรแถวหม้องแดดอยู่พุ่นละพี่น้อง <laughs> โอเคนะคะเนาะ ยายพรกะมื้อนี้พาย่างออกกำลังกายเอาวิวสวยๆงามๆมาฝากพี่น้องเฮานำเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ พี่น้องแดดส่อง สวยงามมาก อันนี้เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้ไกลจากบ้านยายพรพี่น้อง สวยงามข้างบนพี่น้องเบิ่งแดดส่องเพิ่นเป็นสี เหลืองทองเลย ตอนนี้ยายพรก็ลงมาใกล้ถึงบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ ไปย่างต่อ <laughs>